มิจฉาชีพ
มันมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อื้อหือ
ล่าสุดที่เราโพสต์ขายคันแดงหนึ่งแถมหนึ่งไปใช่ไหม
อ่ะใช่
เราก็ย้ำเลยนะว่าให้โอนบัญชีบริษัทเท่านั้น
ก็ใช่ไง
มันไปสร้างเพจปลอม
ชื่อว่า
เด็กตกปลา
ทำเหมือนเราเลยเหรอ
ทำเหมือนเลยค่ะแบบว่าปกเปิกเหมือนชื่อเหมือนเปียบ
แล้วเอา เอางี้ก็มีคนเชื่อดิ
แล้วก็ ใช่ไปติดต่อซื้อคันจากมัน
โอ้โห
มันบอกว่าบัญชีบริษัทโดนระงับ ให้โอนบัญชีส่วนตัว
อื้อหือ
แต่ดีนะ เอฟ ซี เราฉลาด
เออมัน
ทักมาหาเพจจริงว่ามันจริงไหมเพจจริงก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ
อืม
เพจปลอม
อืม
มีดไปขมหรือหมูเหนียว
โอ้โห
โรยใบมะกรูดค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
ได้ตกปลา
เฮ้ยเป็นอะไรล่ะ
เครียดเหรอพี่
เครียดอะไรอีก
รอบตัวพี่จะมิด
มิตรภาพ มิตรชัยบัญชา
ไม่ใช่ใคร
<laughs> ช่างมันเถอะมิตรอะไร
มิจฉาชีพ
มันมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อื้อหือ
ล่าสุดที่เราโพสต์ขายคันแดงหนึ่งแถมหนึ่งไปใช่ไหม
อ่ะใช่
เราก็ย้ำเลยนะว่าให้โอนบัญชีบริษัทเท่านั้น
ก็ใช่ไง
มันไปสร้างเพจปลอม
ชื่อว่า
เด็กตกปลา
ทำเหมือนเราเลยเหรอ
ทำเหมือนเลยค่ะแบบว่าปกเปิกเหมือนชื่อเหมือนเปียบ
แล้วเอา เอางี้ก็มีคนเชื่อดิ
แล้วก็ ใช่ไปติดต่อซื้อคันจากมัน
โอ้โห
มันบอกว่าบัญชีบริษัทโดนระงับ ให้โอนบัญชีส่วนตัว
อื้อหือ
แต่ดีนะ เอฟ ซี เราฉลาด
เออมัน
ทักมาหาเพจจริงว่ามันจริงไหมเพจจริงก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ
อืม
เพจปลอม
อืมคันปากไหมอย่างนี้
คันดิ
มะนาวหมันไส้ด่ามันสักชุดดีไหม
พ่อแม่ก็ไม่เคยสอนให้ได้พ่อแม่ดูคลิปแล้วมันจะไม่ดีอ่ะ
อืมเอาลองพยานสักหน่อยไหมเพราะไอ้พวกนี้มัน
ใช่ต้องเอาต้องเอาสักหน่อยแหละ
มันเลวร้ายอ่ะ อืม
หืม
ยังไงดี
อีอีเลวร้าย้
โอ ยมีหนักกว่านี้ไหม
อีไพ่สังคม
โอ้โห แล้วไงต่อ
อีโอ้อีหอยของ
อีหอยขมคืออะไร มันของจองดี
ใช่
คือคือมันไม่โผล่ขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ไม่พอเขามาดูว่า
อืม
เอฟ ซี เขาฉลาดมาแล้ว
เออเขารู้หมดแล้วว่าต้องโอนบัญชีบริษัทเท่านั้นแล้วมึงไปให้โอนบัญชีส่วนตัวมึงคิดอะไรอยู่
ถ้าถึงถ้าเจอต่อหน้านะ
ยังไงดี
จะต่อยสักทีเลย
เอาหมูขว้างหน้ามันเลยดีไหม
อีลูกของขนหมู
หิวยังโมโหหิว
หิว หิวแล้ว
กินข้าวดีกว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแรงแล้วค่อยด่าต่อ
เออเออเออเมนูอะไรดีวันนี้
วันนี้หมูสามชั้นค่ะ
หมูสามชั้น
ใช่วันนี้ต้องแบบหวานๆหน่อยช่วงนี้น้ำตาลตก
อืม
โมโหง่าย
อือหือทำอาหารเฉยเลยคลิปนี้งง เอาละครับอาหารพื้นบ้านเหมือนเดิมครับวันนี้ หมูสามชั้นซื้อมาเท่าไหร่
สามเส้นค่ะ
สามเส้น
อืม
เอาเมนูอะไรวันนี้
หมูผัด
เมนูวันนี้นะครับหมูผัด
หมูสามชั้นผัดพริกแกงหวาน
คือสามเส้นเพราะว่าพนักงานเราเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะจัดไป โซนเราอยู่ในโซนที่พริกแกงอร่อยพริกแกงบ้านแดนนะฮะ ก็ อันนี้ถุงหนึ่งยี่สิบบาทไม่น่าใช้หมดเพราะวันนี้เราจะเน้นหวานนำเค็มตามแล้วก็พริกเบาๆหน่อย หั่นชิ้นพอดีคำ
มีดไม่ขมหรือหมูเหนียว โอ้โห เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเราจะล้วนหมูสามชั้นให้จนน้ำมันมันออกมา
มันมันเริ่มออกมายัง
ออกแล้วค่ะ
เอาหมิวแล้ว เอฟ ซี เขาได้บอกไหมว่า อะไรนะมันให้โอนไปที่บัญชีใครอะไรยังไง
บอกค่ะ
โอนไปที่ใคร
อนุชามั่งสุพนัทมั่ง ไม่รู้ใคร
เออแล้วแล้วทะเบียนบ้านอะไรเขาอยู่ที่ไหนพวกบัตรประชาชนอะ
เชียงแสน
โอ้โหชายแดน
น่าจะทำงานกันเป็นทีม
น่าจะเป็นขบวนการเลยเนาะอย่างนี้
ค่ะ
หืมไอ้พวกนี้นี่มันแสบนะคือเหมือนกับว่าช่วงไหนอะไรขายดีมันก็จะปลอมเฟซปลอมอะไรเขาแล้วก็หลอกไปทั่ว
ใช่ ค่ะ
อย่างนี้ เอฟ ซี ก็ต้องคอยระวังตัวเองเพราะว่าหลายๆครั้งแจ้งความไปก็ไม่คืบหน้า
ใช่ ค่ะ
ตามจับมันยากนะครับแต่ว่า มันไม่หมดไม่สิ้นสักที อืม อ่ะแล้วคันยักษ์แดงของเราสรุปแล้วยังเหลือหรอ
ยังเหลือค่ะ
เหลืออะไรบ้าง
เหลือแค่เบสค่ะ
เหลือแค่เบส
ใช่สปินหมดแล้ว
อ่าเหลือเก้ากับสิบฟุต
สำหรับ ค่ะ
แล้วตอนนี้เงินเดือนใกล้ออกกันแล้วด้วยเผื่อใครอยากจะได้คันเบสหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนเดิมก็สั่งที่เพจเด็กตกปลาของจริงนะ
ค่ะ
ผู้ติดตามจะต้องเกินหนึ่งล้านเท่านั้นแล้วก็เลขบัญชีต้องเป็นบริษัทโกคลิกเท่านั้น
ใช่ ค่ะ
ถึงจะมั่นใจได้
ใช่ค่ะ
นะ โอ้โหจากหมูกิโลกว่าตอนนี้น่าจะเหลือครึ่งโล
เราเลือกแบบมันๆมาไงมันเลยแบบเป็นน้ำมันเยอะไปหน่อย
แต่เอาจริงๆแล้วพวกน้ำมันหมูอะไรเงี้ยก็ขายได้นะกิโลหนึ่งน่าจะหลายสิบบาทเลย
ขายแล้ว
แต่ว่าเราซื้อหมูมากิโลหนึ่งก็เป็นร้อยไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เอามา
โอ๊ย
อุ้ยหล่นหูเสียดาย สิบบาทนะชิ้นนั้นนะ
<laughs>
เราซื้อหมูมากิโลละหนึ่งร้อย เจียวน้ำมันขายกิโลละยี่สิบกว่าบาท รวยเลย คนที่รวยที่สุดคือมิจฉาชีพไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ
ใช่
เป็นดีไหม
อยากเป็นไง
เพราะเราหลอกเก่งด้วยไง
ใช่
หลอกผู้ชายหลอกอะไรงี้เชื่อสนิทใจ
เดิมๆเราเดิมๆเราก็มีต้นทุนอยู่แล้วไง
<laughs> หลอกเนียนด้วยนะ บางคนนี้กว่าจะรู้ตัวว่าโดนหมิวหลอกเนี่ยโอ้โหเป็นปีๆ
<laughs>
<laughs> ขำ
อย่างชอบเลย
ขำแบบ สะใจ
ผู้ชายบอกว่าหมิวมีแฟนไหมไม่รู้แต่ที่รู้กูเป็นชู้แน่ดูทรง
เอ้ยพอแล้วเนี่ยจะกลายเป็นหมูกรอบอยู่แล้วไปเดี๋ยวหดหมด
เดี๋ยวเราจะกรองน้ำมันไว้นะคะ
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ผัด
ไว้ผัดนะน้ำมันหมูนี่อย่างหอมเลย
น้ำมันลงนะคะแล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ
อันนี้น้ำมันหมูเนาะ
ใช่
เมนูนี้ไม่ต้องเผ็ดมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เน้นหวานเค็ม พริกแกงบ้านแดนนี่ขึ้นชื่อเรื่องเผ็ดร้อนอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ
ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ผัดพริกแกงจนหอมแล้วนะคะก็ตามด้วยหมู นี่
มาแล้วลูกค้าประจำ
ได้กลิ่นได้กลิ่น
ปรุงรสเลยไหม ว่าจะไม่เผ็ดไม่เผ็ดทำไมมันแดงอย่างไรหมิว
เดี๋ยวเราปรุงหวานได้
อื้อหือ
นึกถึงอันนี้เลยหนูชอบกินอะอะไรนะกากหมูอะกากหมูผัดพริกแกงอะเคยกินบ้างกรอบๆอะน้ำมันหอยค่ะ
น่าจะเผ็ด เคย
โอ้ย ก็น้ำปลา
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
เท่าไหร่ไม่รู้
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง น้ำตาลทรายค่ะ
โอ้โห
หวานนครปฐมนครปฐมหวานค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ใส่ไปก่อนแล้วก็ ผงค่ะ ผงปรุงรส เชื่อป่ะอร่อย
เฮ้ย อื้อหือกลิ่นตีจมูกเลย
เหลือนิดเดียวเองจานเดียวเองพนักงานอดนะคะมื้อนี้
<laughs>
ชิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสิร์ฟ
ได้จานเดียว
โรยใบมะกรูดค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยน่ากิน
หมายถึง
เราต้องวัดกันที่รสชาติ
อาหารหรือว่าคนทำ
ทั้งคู่เลยตอนเนี้ย
<laughs> ยังไม่ได้ชิมใช่ไหม
ยังค่ะ
วัดใจครับ ปรุงด้วยมือตัวเอง
อืมร้อน
ไม่อร่อย
ร้อน
ฮะ
อร่อย เหมือนผัดพริกแกงแต่ว่าใส่น้ำตาลเยอะหน่อยใส่แบบให้หวานหวานหวานนำ
หวานนำเลยนะแล้วอะไรอีก
เหมือนกินแบบ เขาเรียกว่าอะไร ก็เชิงหมูผัดน้ำมันหอยก็ไม่ใช่
อืม
เพราะว่ามันมีแบบพริกแกงใช่
หอมพริกแกง อืม
มันหอมพริกแกงแล้วแบบ อร่อยอ่ะ
เหรอ
อืมเพราะปกติถ้าถ้าที่บ้านหนูผัดพริกแกงนะ
ไม่ใส่น้ำตาล
จะใช่ไม่ใส่น้ำตาลใส่แค่น้ำปลาจะออกแบบเผ็ดๆเค็มๆ
ใช่ อืม
แต่เนี้ยใส่น้ำปลาอร่อย
ใส่น้ำตาล
เอ้ยเออใส่น้ำตาลอร่อย
เออมันก็เข้าอีกแบบหนึ่ง
ใช่
แล้วด้วยความฉ่ำของหมูสามชั้นที่เราเอ่อคั่วนานๆจนหนังมันนิ่มไหม
อืม
น้ำมันหมูด้วย
ก็คำอีก
จะเหลือถึงพนักงานเราไหม
ไม่เหลือค่ะหนูหนูคนเดียวหมดแน่
เวอร์อันนี้มันต้องกินกับข้าวเยอะๆหน่อย ใครจะอะไรนะซื้อยักษ์ดงยักษ์แดง บัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับฝากแจ้งเตือนกันหน่อยเพราะว่าพันห้าเราก็เสียดายไงถ้าโดนโกงขึ้นมาโอนผิดขึ้นมามันไม่โอนคืนนะครับ
ค่ะ
ลงทุนไหมอะไรเมนูนี้
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
หมูอย่างเดียวมาประกบกับที่บ้าน
พริกแกงยี่สิบ จะเหลือถึงเราไหมนุช
<laughs>
อ่ะโอเค ยังไงก็หาอะไรทานกันด้วยนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้มาแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์กัน โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ หมดไหมเหลือถึงพนักงานไหม
ไม่ถึง
<laughs> โอเค